ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปวิดีโอของพวกเรา พวกเราคือโรงงานผลิตเครื่องมือการเกษตรค่ะ ธุรกิจของครอบครัวเราเป็นธุรกิจครอบครัวแบบเล็กๆนะคะ แบบภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ อาจจะไม่ได้เลิศหรูใหญ่โตเหมือนโรงงานของใครๆ แต่ความจริงใจพวกเรามีให้ไม่แพ้โรงงานอื่นๆแน่นอนค่ะ หากใครกำลังตามหาพวกเราอยู่ สามารถ search หาข้อมูลได้ที่ Google แค่พิมพ์คำว่าสาวเหน่อการเกษตร แล้วคุณจะพบกับพวกเราทุกๆช่องทางเลยค่ะ สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะ ตามที่เห็นในคลิปนี้ วันนี้พวกเรากำลังประกอบแท่นเครื่องวิทน้ำนะคะ เพื่อนำไปส่งให้กับตัวแทนจำหน่ายที่อำเภอศรีประจันค่ะ แท่นเครื่องวิทน้ำที่พวกเรากำลังประกอบในวันนี้เป็นแท่นเครื่องวิทน้ำรุ่นที่หนึ่งนะคะ รุ่นธรรมดาสุดเลยจ้า รุ่นธรรมดาสุดนี่จะไม่สามารถพับได้นะคะ จะมีขาตั้งทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ สามารถดูรีวิวแท่นเครื่องวิทน้ำรุ่นนี้ได้ที่ท้ายคลิปเลยนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ ชีวิตก็ต้องสู้เพราะกู้มาเยอะ ธุรกิจของครอบครัวแอนโรงงานของพวกเราเริ่มต้นทุกอย่างจากการติดลบนะคะ พวกเราไม่ได้มีต้นทุนที่ดีเหมือนใครๆ ไม่ได้มีสมบัติและก็ไม่ได้มีเงินทุนที่ดีด้วยค่ะ ที่มีทุกวันนี้ก็เพราะดิ้นรนและก็สร้างล้วนๆเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณพ่อกับแม่ที่มอบวิชาความรู้ให้พวกเรา เป็นสมบัติที่ล้ำค่ามากที่สุดในชีวิต ถึงแม้ไม่มีของนอกกาย แต่มีความรู้มีวิชาติดตัวไปที่ไหนก็สามารถหากินได้ทุกที่ถ้าเราขยันนะคะ ไม่เคยน้อยใจในโชคชะตา แต่กลับรู้สึกภูมิใจในตัวเอง ถึงแม้วันนี้จะยังเป็นหนี้แต่สร้างทุกอย่างมาได้ขนาดนี้ก็ภูมิใจสุดๆแล้วค่ะ ถ้าใครที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของแอนมาตลอด แอนจะพูดถึงเรื่องนี้เสมอค่ะ ที่ต้องพูดทุกอย่างบันทึกลงในคลิปวิดีโอเพราะต้องการเก็บความทรงจำนี้ไว้เพราะต้องการเตือนสติของตัวเอง กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเราต้องเจอกับอุปสรรคมากมายมากขนาดไหน วันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จ อย่างน้อยถ้าเราได้ย้อนกลับมาดูคลิปวิดีโอของตัวเอง เราก็จะได้รู้ว่าชีวิตของเราต่อสู้มาสุดๆแล้ว ทุกวันนี้ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเข้ามารุมล้อม สู้จนชินแล้วค่ะ สู้อย่างเดียวเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปได้ ทั้งในระบบและนอกระบบสัมผัสมาหมดทุกอย่างแล้วค่ะ ทุกวันนี้กล้าพูดแบบที่ไม่กลัวอะไรเลยนะคะ มีคำพูดภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ อยู่ที่ว่าเราจะนำออกมาใช้กับสถานการณ์ไหนที่เหมาะสมมากที่สุด ใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของแอนแล้วกำลังท้อกำลังสิ้นหวัง สู้ๆนะคะ รีวิวแท่นเครื่องวิทน้ำรุ่นที่หนึ่งรุ่นธรรมดานะคะ รุ่นนี้จะไม่สามารถพับได้นะคะ จะมีขาตั้งทางด้านหน้าและด้านหลังค่ะ สามารถวางเครื่องยนต์ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ โรงงานของเราใช้เหล็กหนาในการประกอบทั้งหมดค่ะ แข็งแรงทนทานไม่ว่าจะสั่นสะเทือนมากขนาดไหนก็ไม่ฉีกไม่ขาดแน่นอนค่ะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำขึ้นรถไปส่งให้ลูกค้ากันเลยค่ะ ขอบคุณที่ชอบผลงานของแอน ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ติดตามรับชมนะคะ